คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ไม่มีเจตนาชี้แนะใดๆ สนับสนุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม